สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม มือเหนียวสาวขันเงินเฮา มาเล่นกับผู้ผาครับอ่ากับพงเงินครับผม นี่มาเล่นด้วยกัน วันนี้มีโอกาส ให้มาอยู่น้ำกันครับให้เพิ่นอยู่น้ำกันครับมื้อนี้ ครับ สิดอโพเงินครับ น้องไส้หลาเพิ่น น้องไส้ สาวขันเงินเฮา ติดกันครับ ฮักกันแพงกันดีครับ สาวขันเงินสิฮักน้องแห้งครับเนี่ย เดี๋ยวออกจากกันบ่ได้แล้วครับนี่เพิ่น ห้องหารถ มื้อนี้กันเลยให้มาอยู่น้ำกันก่อน พูน เบิ่งผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวเขา <laughs> น้องชายหลาเขา หยอกพี่สาวเขาดีขึ้นยัง พูนอ่ะ กอด อิงติง พูนครับ มือกอดไว้ครับผมพูน กอดข้อแน่นติ๊กครับ พวงเงินของเรา วันนี้สิเมื่อบ้านก่อนเพิ่น วันนี้ทางบ้าน มีธุระ ด่วนครับ ก็เลยต้องกลับบ้านก่อน ให้พวงเงินถ่ายอยู่ทางพี่แหละครับเดี๋ยวพวงเงินกลับนะคนหอดมือแห่ยังสิมา หับเอาไปแห่น้ำกันครับ หอดมือแห่ได้สิให้เพิ่น ควานเพิ่นพาไปน้ำกล ยกล้อพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ <laughs> หยอกพี่สาวเพิ่นเฮ็ดคือคักครับ ไอ้หนุ่มพวงเงินของเฮา คิดฮอดกันแห้งครับเพิ่น อืม โดนๆมาพอกันเทื่อครับผม นี่ก็มาอยู่น้ำกันได้ สองมือ สองมือแล้วครับ มือนี้ก็ สิห่างเพิ่นไปอีกแล้วครับ อานุ่มรูปงามของเฮา สีดอพอเงิน เดี๋ยวเฮาก็สิพาสาวขันเงิน ไปก่อน ให้พวงเงินเพิ่นกลับนะกล ครับ ครับ โอ้ยกอดไว้ลูกลากอดไว้เออกอดไว้ เดี๋ยวมือหน้ามือรุ่นก็สิได้ไปพ้อกันคือเก่าละโอ้ยจะแม่นหักคักหักเนี่ยพุ่นพุ่นตามภาษาเด็กน้อยหักเอื้อยเพิ่น บุ้ยเอื้อยสิไปโดนบ่ ยามใดสิพ้อกันเพิ่นสิว่าที่คือ ครับ ให้เฮากอดกันเด้อเอื้อยเด้อเดี๋ยวเฮาสิไปนำก้นเด้อ อืม พุ่นน่ะกอดคอไว้แน่นติ๊กครับพี่น้องบุ้ยคักขนาดเด้ ผู้บ่าว สำหน่อยเพิ่นนี่ อยู่นำกันสักครู่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นรถเดินทาง อันนี้มาให้อำลากันก่อนครับ เจอกันบ่พ่อข้าวครับบ่โดน นี่ก็ได้อำลากันละ <laughs> มาอยู่นำกันได้สองมือเองครับ สองวัน ฉันคิดถึงเธอมาก อืม ขันเงินถอยลูก ถอยลูกถอย เดี๋ยวก็ได้พ้อกัน พวงเงินเอ้ย เดี๋ยวก็ได้พ้อกันนะ เออ เดี๋ยววันนั้นขันเงินสิมาหาอีกดอก เอออยากจะเขาถิ่มเขาปลาแล้วเถอะเว้ย โอ้ยอย่าไปอย่าไปเพื่อน เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าไปอย่าไปอย่าไปสิไปจังใด เดี๋ยวพงเงินสิอยู่กับผู้ใดบ้านนี่เพื่อนนะ โอ้ยอย่าไปโดนเด้อ พี่ขันเงินเอ้ยอย่าไปโดนเด้อ อาลาสิอยู่กับไผเนาะบ้านนี่เนาะ อาลารอแม่ขันเงินอยู่เด้ อย่าไปโดนเด้อแม่ขันเงินเอ้ย ไป ไปก่อนนะครับ ไอ้หนุ่มรูปงาม พายโพเงิน
มากันมา
สีดอโพเงิน
พี่
ไป ไปครับบ้าน ที่ให้ควานเที่ยวเพิ่นเอาสาวขันเงินไปแล้วครับบ้าน
มาพี่ มานี่เข้า ไปมาพี่พี่นะไป
เอาละครับ
ไปมาพี่ มานี่มาพี่ พี่นะ พี่มา
อ่ะ bye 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 โพเงิน ครับโอ้ยเนาะ โอ้ยเข้าไปจอยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยคิดฮอดขันเงินดีโอ้ยอยากไปนำดี โอ้ยบ้านนั้นเดี๋ยวให้พ่อพาไปเด้อ เดี๋ยวให้พ่อ พาตามขันเงินไปเด้อ ครับ ก็ฝากช่องไว้น้ำแน่เด้อครับเด้อฝากช่องพังขันเงินไว้น้ำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระไดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเฮาน้ำแน่เด้อครับเด้อ สิดอโพเงิน ไปกันเด้อสิดอโพเงินเอ้ย ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมในช่องพังขันเงินครับผมท้ายคลิปนี้ ทางช่องก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม